อยู่ข้างหลังเนี่ยเอารถได้มาล้อก็ไม่มีฝุ่นก็เกอะเลยแกไปเอาทำไม
รถพี่หมู รถพี่หมูมั่ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car นะครับแน่กลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงอยู่ในดงอ้อยโดนอุ้มมาดงอ้อยเต็มเลยโอ้โหไม่ใช่ครับเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดวันนี้พี่มาบ้านย่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองตำบลสายยโสมนะครับใครที่เป็น FC ที่ดูอยู่น่าจะรู้นะว่าอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะทีเนี้ยพอมาถึงแล้วอ่ะเราไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราชอบนะครับที่เราเห็นแล้วแบบนะมันน่าจะเอากลับไปเล่นได้ที่บ้านอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยทุกคนก็น่าจะรู้ว่าพี่ใช้เงินเยอะมากเดือนนี้ในการขอเมียไปทำรถ
รักได้ไหมที่พี่เป็นคนไฮโซ
แล้วก็หนีเมียไปเที่ยวป่านะครับไปหยอดเหรียญที่หัวหินก็โอ้โหหลายรอบมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขอเงินเมียอีกรอบเมียคงไม่ให้แน่นะครับพี่ก็เลยต้องอาศัยหาตัวช่วยเพราะคนเดียวคงไม่รอดแน่ซึ่งตัวช่วยของพี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ <laughs> นั่นคืออากูเหมือนเดิม <laughs> มา
มึงจะเอากลับบ้านก่อน ว่าเดี๋ยวมึงเคลียร์กับเมียไม่รู้เรื่องอยู่เหมือนเดิม
<laughs> จะเอากลับบ้านเดี๋ยวให้พี่หมูไปช่วยนะครับ
น้องอยากได้ก็ไม่ขัดจัดให้ตลอด
ไหนเป็นไง
แต่เมียกระทืบกูไม่อยู่
โอ้ยอยู่ช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยกูไม่รู้เรื่อง
<laughs> ก็ทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่าพี่ต้องการอะไรนะรอบนี้ไม่ใช่4ล้อรอบนี้เป็น2ล้ออยากแว้นน่ะ
ใช่
อยากย้อนวัยยุค90น่ะ แล้วรถคันที่ไปเจอเนี่ยมันมีน้อยมากนะในประเทศอ่ะเพราะว่าตอนนี้รถป้ายแดงก็มีน้อยนะ
เออ ไม่ว่าแต่ป้ายแดงเลยตอน
รู้จักป่ะรู้จักป่ะ
กูว่ากูเกิดนานแล้วกูยังไม่เจอรุ่นนี้เลย
<laughs> ใช่ไหมอากูยังไม่รู้จักเลยตอนนี้เราต้องรีบไปเอารถก่อนเพราะว่า
เออ กูรู้จักแต่อากิล่าแต่ไอ้รุ่นนี้เขาว่ามันใหม่กว่าอากิล่าแต่มันก็ไม่เก่ากว่าอากิล่าเอ๊ะมันใหม่หรือมันเก่า
ใหม่กว่า ใช่ใช่ <laughs>
อย่าเสียงดังเดี๋ยวเมียมันได้ยินเมียมันอยู่ในครัว
เบาๆตอนนี้พี่เจี๊ยบทำกับข้าวอยู่ในบ้านครับแต่พี่จะแอบไปเอาก่อนไปแอบไปเอารถขึ้นรถ
ใช่ เอาอะไรวะ
ไปเอารถ
นึกว่าไปที่บางลี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าบางลี่แล้วกูชี้ช่วยกูช่วยกูชอบไปเอา
<laughs> แหมรู้ดีเหลือเกิน
เขาว่า
ไม่เคยพามาแล้วรู้ดี
ไม่ได้ข่าวว่าสุพรรณบางลี่ว่ารถดีน่าขี่ทุกลำ
อ๋อ มีแต่ป่าอ้อย
เขาว่าเขาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวข้าโดนกระทืบอยู่ได้สองคนพี่น้อง โอเคครับไปดูเลยดีกว่าว่าจะเอาอะไรกลับบ้านปกติอากูยังไม่ค่อยพูดเห็นไหมคลิปนี้พูดเยอะต้องแบ่งค่าตัวแล้วคลิปนี้ต้องจ้างนะโอเคครับ
กัน มันจ้างน้ำชา3 ขวด
<laughs> ดูรถกันเลยเดี๋ยวฟ้ามืด
เจอกันเจอกันไปไป
โอเคครับเสียงดังเนี่ยเดี๋ยวเมียรู้เดี๋ยวให้เมียเห็นตอนรถขึ้นรถกลับบ้านเลยไปยกรถกันดีกว่าครับผม
ไป ไปไป
ถึงแล้วไหมพี่
ถึงแล้วเหรอมึงจะมาซื้อ10 ล้อเหรอ เหี้ย
<laughs> ไม่ใช่โอ้โหคนเงี้ยรถซื้อ10 ล้อเลยเหรอ
ก็ไม่รู้มึงบอกมึงซื้อรถกูก็ไม่รู้มึงจะซื้อรถที่อะไรกูก็นึกว่า10
<laughs>
ล้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไงเจ้าของรถ
ใช่ป่ะ
ใช่ โอ้หมาจะกัดกูบอกว่าเนี่ย
ฮะ
เอารถมอเตอร์ไซค์
คันไหน
คันน้ำเงิน
อ้าวแล้วถ้าไอ้ตาอย่าง
คันไหน
ไอ้ตาได้คุยกับมันยัง
อ๋อเอาไปเลยเดี๋ยวจัดการเองยกขึ้นรถ
โอ้
ยังไง <laughs> โหดไหมซื้อรถโหดไหม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ
นี่มึงไม่ได้ซื้อเจ้าของแล้วเนี่ย
กูยกไหวเหรอ
ขู่กันโชค
มันโชคทรัพย์เขาเปล่า
เอาคนมายก
คนมายกด้วย
ก็ไปเอาดิ
เป็นไงเป็นไงง่ายไหมซื้อรถก็ไม่เอาดิอยู่ในถุนเป็นไง
ถ้ามึงไม่ได้เครื่องบินมึง
มาเอารถ เจ้าของรถบอกมึงก็ไม่เอาสิอยู่ในถุน รถอยู่ในถุน
เฮ้ยมึงเฮ้ยแต่เขาบอกว่ามึงก็ไปเอาแต่เจ้าของเดินเข้าบ้านไปนะ
เหยียบเปินเลย อันนี้รถไม่ต้องตกใจครับทุกคนอันนี้เป็นรถของอา
โอเค
ใช่เป็นรถของอาเราเอง
เฮ้ยไหนพาไปดูหน่อยพี่อยากเห็น
เราก็จะซื้อต่อเขาเราก็เลยมาดูรถก่อน
พี่อยากเห็นรถมากเลยจะเอาคันไหนกลับบ้าน
มาดูมอไซค์ย่า
โน่นไปดาว
โอ้โห
อ๋อเอาคันไหนก็เอาไปเลยใช่ป่ะ
บ้านนี้ใจดีว่ะ
ย่าบอก
จะเอาคันไหนก็เอาไปเพราะไม่ใช่ของย่า
ใช่ใช่ได้ ย่าบอกเอาคันไหนก็เอาไป เห็นรถแล้วใช่ไหมคันที่จะเอาอาจจะมองไม่เห็น
เฮ้ย
เดี๋ยวยกออกมาดูข้างนอกดีกว่า
มึงจะเอาจริงเหรอวะนี่ห่า
เลยล้อ
กูว่ากลับไปเมียด่าเละแน่มึงเอารถสภาพนี้ไป
เอาไปเถอะ ให้มันไป
โอ้โหคนขายบอกเอาไปเถอะ
เดี๋ยว
โอ้โห
ออกได้ปะ เดี๋ยวของอันนี้ปัดหน่อยปัดหน่อย
โอ้ โอ้ โอ้
ไม่มีล้อใส่มัน
โอ้ กูคิดดีแล้วมันน่าจะเอาคันนี้กลับ
ไม่รู้เมีย
ถอยรถมาดิ
อะ
ถอยรถมา
โอ้โห
เออมึงไปเอารถมาไป
ไม่มีคนห้ามเลยมีแต่คนขยันขยอบอกถอยรถถอยรถมา
เอารถมา
เอาออกมาดูให้ชัดๆก่อนนะโอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
เออ
โอ้ย
ล้อไม่มีมีตัวนี้
โอ้ย โอ้ย
เนี่ยโอ้ไปซ่อม
ป้ายทะเบียนไปไหนอะ
ไม่รู้ต้องท่าไหมตา
ป้ายทะเบียนก็ไม่มี รถมีเล่มนะครับรถมีเอกสารนะ
กูเห็นมันกัดเฮ้ย
ป้ายทะเบียนไปไหนเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย
เครื่องซีดล้างมัน
ไหวไหมคือ
เมียน่ะเมียจะกระทืบไหม
มี
มึงไหวไหมเรื่องเมียงเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
ยังมองไม่ออกใช่ไหมว่ารถรุ่นอะไร
โอ้โห
มาเดี๋ยวถ่ายหน้าให้ดูนี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยซูซูกินี่ไฟท้ายอย่างนี้
เฮ้ยตูดเหมือนลีดเดอร์มากเลยอ่ะ
นี่ไฟหน้าอย่างนี้นี่
ไม่ใช่เหมือนลีดเดอร์
ใครรู้ลองบอกมาดิ FC คนไหนที่เล่นมอไซค์บอกมาซิว่าเป็นรุ่นไหนแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกรถหรือว่าอะไรดีกุญแจไปไหนหมดเนี่ยเดี๋ยวไปดูครับว่าคันนี้กลับไปปั้นแล้วจะเป็นยังไงดูนี่ว่าเมียจะปลื้มไหมไปดูสภาพรถนี่ดูว่ากูยืน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เคยเห็นเนี่ย
ฮะ
มองผ่านๆนึกว่าเทน่าแต่มันคือซูซู
ไหนตอนมาคุยกับน้องไว้ท่าดิบดี
เฮ้ยคาดมือด้วยนะ
คาดมือสิตอนนี้คาดมือไหวไหมเนี่ยพี่
แต่ตอนเนี้ย ฮะ
ไหวไหม
ยกกันเหรอ เฮ้ยคาดไม่ตายคาดไม่ตาย
อ๋อคาดได้เหรอ
ได้
อ๋อเครื่องติดแน่นอน
อีท
อีก50,000
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นประมาณ
เฮ้ยเท่เมียด่าหูดับตับไหมอ๋อแต่เราอย่าไปกลัวเมียมันด่าครั้งเดียวแต่เราได้รถที่เราอยากได้นะครับถ้าปลุกแล้วได้สภาพเดิมนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะพี่จะบอกให้แต่ต้องใช้เม็ดเงินทีนี้ทำไงอะเม็ดเงินก็ต้องฝาก FC ทุกคนนะครับช่วยดูคลิป แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาให้พี่ชาติด้วยพี่จะได้มีเงินทุนไปทำรถคันนี้นะครับจะได้ดูว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะอาจจะต้องรื้อทำ
ใครมีอะไรรุ่นนี้เหลือ อันนี้คือซับเสียงซับเสียง
โอ้โหซับเสียงรุ่นเก่าอะ
นั่นรุ่นโบราณคือเขาจะไม่มีพวกใยแก้วเขาจะใช้รุ่นนี้ซับเสียง ขี่มันจะไม่ค่อยดัง
โอ้โหนี่แหละครับมันเป็นเสน่ห์ในการปั้นรถเก่านะดูดิคุยขยะ
อุ้ยเฮีย
อะไร
เอาไป
โอ้ยนึกไว้เห่าโผล่มาแล้วโอ้โหเหนื่อยเลย นะแต่พี่อยากได้รถคันนี้มันเป็นรถที่เมื่อก่อนเนี้ยป้าพี่ก็ใช้อาพี่ก็ใช้นะทุกวันนี้เขาไม่ได้ใช้กันแล้วพี่ก็เลยรื้อฟื้นนะครับอยากได้เอาไปทำเล่มเนี่ยต้องหาเล่มมาให้ได้นะครับเพราะว่ารถเราต้องมีทะเบียนไม่งั้นเราจะเคลื่อนย้ายไปต่างจังหวัดไม่ได้นะใครรู้รุ่นไหนมีแค่นี้
ดูสภาพนี้ไว้นะ
ฮะ
อีกประมาณ5 เดือน
ก็ยังอยู่สภาพนี้
คันนี้จะ เฮ้ยไม่ใช่อีก 5 เดือนเราจะขึ้นเขาปลาน้อย
อ๋อ ด้วยรถคันนี้
ไม่คาริเบียน ไม่ยังไม่เอาไปหรอกครับไม่คิดว่าตามอะไรยังไม่เสร็จนะครับ
<laughs> โอ้
เราจะเอาคาริเบียนขึ้นเขาปลาน้อย
โห โอเค
ในนี้เราก็จะเก็บไว้
หรือจะเอาคันนี้ไปทำวิบากดี
ให้มันติดก่อนนะ
อ๋อเฮ้ยเครื่องเขาบอกเครื่องติดนะเจ้าของเขาบอกเครื่องติด
เขาบอกใช่เจ้าของบอกเครื่องติดใส่หัวเทียนเอาลูกสูบไปฟ้าน
<laughs> คาบู
ไปล้างคาบู
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่
โอ้ยสายการเร่งไม่มี
แต่เขาเรียกมันเมย์เขาบอกไม่เป็นไรเขาบอกเดี๋ยวเอาเชือกดึงขึ้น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 
แม่งสุดยอดเลย
ถาม FC หลายๆคน FC รู้จักไหมคือมันคือยี่ห้อซูซูกิ นะ
ซูซูกิอะไร
อากู อายุนะไม่บอกอายดูหน้าเอา
เล่นรถมาตั้งแต่ยุค 80
แต่ว่า
ไม่เคยเจอ
อากูไม่เคยเจอรถรุ่นนี้นะครับ
<laughs> เอางี้ดีกว่าคนไหนอยากดูต่อเนื่องดีกว่าว่าคันนี้จะออกมาเป็นคันไหมถ้าใครอยากดูออกมาเป็นคันนะครับ
เราจะทำเป็น
คอมเมนต์มาแล้วพี่จะทำคันนี้ให้ดูเป็นคันให้ดูว่าการทำรถคันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วก็จะ
เราจะ ในการตามล่าอะไรเราจะหาไอ้อะไรซูซูกิรุ่นเนี้ย
แม้กระทั่งการล่าเลย
เดี๋ยวเราจะต้องไป search ใน Google เลยว่าไอ้รุ่นเนี้ยนะกาบหน้าตาจริงๆเลยรถตระกูลซูซูกิ
ใช่ตัวนี้คือ
ยี่ห้ออะไรวะไอ้ยี่ห้อซูซูกิ
ซูซูกิรุ่นอะไรไปเดี๋ยวไปดูแต่ตอนนี้ถ้าน้องโดนเมียกระทืบช่วยด้วยนะ
รุ่นอะไรวะ มึงซื้อเองไม่เกี่ยว
โอ้โห แต่ราคาซื้อได้เพราะว่าเราเป็นญาติกันเราเป็นอานะครับไปเอารถขึ้นรถเลยมัวแต่โม้อยู่เนี่ยมืดแล้ว
เอ้าล้อก็ไม่มีเฮ้ คุณเอารถอะไรมาเนี่ยฮะ
รถอะไร
เนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยเอารถอะไรมาอะไรนี่รถใคร อยู่บนหลังรถเนี่ยรถใครแล้วเอามาได้ไงล้อก็ไม่มีฝุ่นก็เกอะเลยจะไปเอาทำไมใช่เหรอ
รถพี่หมู รถพี่หมูมั่ง
พี่หมูคงไม่เอามาเนี่ย
รถเจี๊ยบรถเจี๊ยบ
โอ้โห
นี่เจี๊ยบบาซิ่งหนุ่ยเป๋อด้วยรถเจี๊ยบใช่ไหมเอาไม่พูดเลยพี่กูไม่ช่วยกูเลย
ก
พีู่
ไม่รู้เรื่อง
พูดอะไรไม่ออกรถเจี๊ยบใช่ไหม
ไม่มีนี่มันเจี๊ยบบาซิ่งมหาชัยนี่มันเจี๊ยบจันทนุชไม่ใช่เจี๊ยบบาซิ่งฮะแล้วล้อเนี่ยมันก็ไม่มีเนี่ยไหนล้อพี่จะเอาเหรออะไรหมุน
ใช่ อะไร ล้อเดี๋ยวเขาส่งตามโอ้ย
พี่จะเอาอะไรหมุน
ล้อเดี๋ยวเขาส่งตามมา
ฮะ แล้วไหนกุญแจก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
เออว่ะลืมกุญแจ
เดี๋ยวเขาส่งมาให้เอาเฮียกูไม่รู้เรื่องกูไม่รู้เรื่องไงก็จะไม่รู้เรื่องคุย
แล้วใจจัง
ฮะแล้วพี่จะขี่ได้ยังไงยางดูดิยางก็แบนล้อก็ไม่มีโซ่ก็ไม่มี
กันเอง
ก็เนี่ยก็เห็นมันถูก
ถูกอีกแล้ว
แล้วทำไม
100,000
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
บอก
ที่ตายหลายรอบเลยเกือบโดนกระบะอุ้ยวิบากเงี้ยเงี้ยพี่โน้ซ้อนท้าย เงี้ย
รถหายโครมดิ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไม่งงไม่แงนหรอกล้อก็ไม่มีเอาไปคืนเขาเลยไปเอาของใครมาไปเอาไปคืน
ฟังก่อนที่ซื้อรถอามาอาไม่ได้ใช้อาจอดทิ้งไว้ก็จะซื้อแล้วก็จะมาทำวิบากเงี้ยเงี้ย
ไอ้คาริเบียนพี่ขอซื้อเครื่องนิดเดียว
เงี้ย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 
พี่ขอคาริเบียนว่าดิคาริเบียนก็ขอซื้อแค่ซื้อเครื่องมีเครื่องก็ยังไม่เสร็จเลย
ปื้มไหมปื้มไหม ปื้มไหมปื้มไหม
ไม่เพิ่ม
ซื้อมาถูกมากนะ
เจี๊ยบด่ามันพี่บอกแล้วว่าอย่าเอาอย่าเอาน้องอยากได้ก็ไม่ขัด
น้องอยากได้ก็ไม่ขัด
อันนี้ซื้อมาถูกมากเลย
เท่าไหร่
ไม่บอก
ไม่บอกงั้นก็ไม่เอา
เอ้ยไม่กี่พัน
ไม่เอา
เอารถอาขายให้เอาไว้ก็ไม่ได้ทำอะไรแงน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 
พี่ดูใช่
แงน แงนแงนแงน
โหนี่ ร่วมกันเลย
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย
โอเคครับตอนนี้พี่เจี๊ยบก็บ่นอารมณ์ไม่ดีเห็นไหมพี่บอกแล้วว่ามันคุ้ม
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะอยากทำอะไรก็ทำเลยนะทำไปเลยทำไปเลยเนี่ยรถอ่ะ ทำไปเลย
โอ้ย
ถือว่าแล้ว
ไปไหนอ่ะชิบหายแล้ว
ไปแล้วไปแล้วนี้เอาเมียมึงไปแล้วนี้เมียบอกว่าจะไปไหนก็ไป
เมีย แม่ง เอ
แล้วก็ไปบางลี้
ย
เอ้ยไม่ใช่แล้วก็เอารถไปทำต่อ
ไปไม่ได้ ครับไปบางงานนี้ก็มีตายครับพอละเมียงอนละ
นั่นแล้ว
แม่งซื้อมาได้ไงวะเนี่ยรถอา
สบายใจแล้ว ใช่
เอาขายให้ก็ซื้อมาเดี๋ยวเราจะไปทำรถวิบากเดี๋ยวดูโปรเจกต์ก่อนนะยังบอกไม่ได้เลย
ก็ไม่แน่ถ้าเราตามมาไหลได้
ใช่ครับที่เป็นของมัน
เอาจริงๆแล้วไม่เคยเห็นจริงนะซูกิรุ่นนี้
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไป search
ดูคอมเมนต์ว่า FC คนไหนทายถูกบ้างวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ครับผมเดี๋ยวไปง้อเมียก่อนป่านนี้แม่งเดินไปคว่ำหม้อข้าวแม่กูแดกแล้วมั้งฝากไว้หน่อยว่าคลิปที่ช่อง
ในคอมเมนต์
Chuchat Crazy Car นะครับ on ทุกวันศุกร์ตอนเที่ยงนะแล้วก็ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกหนึ่งวันก็คือวันอังคารครับตอนเที่ยงเรามีนัดกันที่ช่อง Chuchat Crazy Car มาเจอกันได้วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนขอบคุณ FC ทุกคนครับที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจด้วยนะครับตอนนี้พี่มีเพจแล้วเพจ Chuchat Crazy Car เหมือนกันเข้าไปกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันไว้นะครับแล้วก็ Facebook นะครับของพี่ก็ชูชาติวิลาวันจันทนุชนะครับเข้าไปกดติดตามมาไว้เลยแล้วก็ของอากูนะครับอากูก็เป็น Facebook หมูนะจ๊ะนี่ลองเข้าไปดูครับหมูนะจ๊ะหรือหมูอะไร
หมูจริงไหมจ๊ะ
หมูจริงนะจ๊ะโอเคครับลอง search เข้าไปดูครับแล้วเดี๋ยวพี่จะมีคลิปอะไรสนุกๆทำให้ดูต่อๆไปก็ติดตามกันต่อไปครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไปง้อเมียก่อน